สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาทำผัดกะเพราปลาช่อนค่ะ วันนี้ได้ปลาช่อนมาตัวใหญ่เลยนะคะ ก่อนอื่นเริ่มจากการล้างปลาค่ะ วันนี้เราล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ หรือบางคนใช้เป็นมะกรูดแล้วก็มะนาวก็ได้นะคะ ล้างเมือกล้างคาวปลานะคะ อันนี้เมือกของปลาจะออกง่ายมากนะคะ มันก็จะสะอาดเลยค่ะ นะคะ ล้างปากของปลาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เอาเกล็ดเอาอะไรออกให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะนุชล้างประมาณ 5-6 ครั้งเลยนะคะ 5-6 น้ำนะคะ เพื่อที่จะลดคาวปลาและเมือกของปลาก็จะไม่เยอะด้วยนะคะ จะไม่มีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็นำมาหั่นเลยนะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ พอหั่นปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมนะคะ ซอยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เนี่ยจะช่วยในความหอมนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ เป็นพริกสีเขียวนะคะ วันนี้ถ้าคนมีพริกสีแดงก็ใส่สีแดงค่ะ ผสมกันก็ได้นะคะ เพราะว่า อาหารออกมาแล้วก็จะน่ากิน บางคนไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบจ้า นี่เลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมสับ พริกโขลกละเอียดนะคะ ใบมะกรูด ใบกะเพราตะไคร้ พริกหั่นนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนจ้า เราจะผัดกระเทียมนะคะ เพื่อที่จะให้เหลืองสวยแล้วก็หอมนะคะ
ก็มีแค่นี้นะ ประมาณแค่นี้
กระเทียมก็จะได้กรอบนิดนึง แล้วก็ใส่พริกโขลกลงไปเลยค่ะ เป็นพริกแดงกระเทียมนะคะ ผัดจนหอมค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ผัดตะไคร้จนหอมเหมือนกันค่ะ พอผัดพริกกระเทียม ตะไคร้หอมจนได้ที่แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้า เราก็ผัดค่ะ ผัดให้ปลาสุกนิดนึงนะคะ พอผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ กระทะมันก็จะแห้งนะคะ เพราะว่าตัวกระเทียมนะคะกับพริกนะคะมันจะเข้าไปกับปลานะคะ แล้วเราก็เติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบเป็นน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าบางคนก็ชอบเป็นแห้งๆค่ะ แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ ซอสค่ะ ซอสหอยนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ผงนัวนิดนึงนะคะ ตามชอบเลยค่ะ
แต่น้องจะให้แม่มดกินไม่เกี่ยว
ใบมะกรูดค่ะทุกคน ใบมะกรูดจะช่วยในความหอมค่ะ และรสชาติของผัดแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ ทำให้มีกลิ่นหอมมากค่ะ เราจะคนแค่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าปลาสุกแล้วนะคะ ถ้าคนมากจะทำให้ปลาแตกค่ะ เราใช้ฝาปิดนะคะ ฝาปิดสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ปลาสุก พอปลาสุกแล้วเราก็เปิดฝาได้เลยจ้า แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ ถ้ารสชาติไม่พอนะคะ เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ เราขอใส่เกลือเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความนัวนะคะ ตามด้วยพริกเลยค่ะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอใบกะเพราสุกนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า นะคะ แล้วก็คนเบาๆนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาจะได้ไม่แตกนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงคะ น่ากินไหมคะ ตักใส่จานเลยจ้า แล้วเราก็ไปชิมกันค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นุชด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ โอนมาค่ะ ชิมดู อือหือ ถ่ายมั่ง